เป็นทุ่งนายิ่งสวยใหญ่เลยนะ ทุ่งนานี่เป็นบ้านคน ทุ่งนา นี่ก็สร้างเพิ่ม อีกมีแค่2ห้องใช่ไหมเนี่ย
สวัสดีครับ คลิปนี้เที่ยวไทยกันพามารีวิวที่พักบรรยากาศวิวดอยหลวงเชียงดาวในอำเภอเชียงดาวกันครับ ที่เฮือนชมดาวเคียงดอย ตั้งอยู่ที่ตำบลเชียงดาวอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ อำเภอเชียงดาวเป็นอำเภอที่บอกเลยครับ มีเสน่ห์น่าหลงใหลมากๆ เดินทางจากตัวเมืองเชียงใหม่ก็แค่ประมาณ 1 ชั่วโมงนิดๆ ระยะทางประมาณ 70 กิโลเมตร จากอำเภอเมืองเชียงใหม่ผ่านอำเภอแม่ริม แล้วก็จะเข้าสู่อำเภอเชียงดาวครับ การเดินทางมายังที่พักจากสี่แยกที่จะไปวัดถ้ำเชียงดาวตรงศาลแขวงเชียงดาว ขับบนถนนเส้น 107 มาอีกประมาณ 5 กิโลเมตร จากนั้นให้เราขับเลี้ยวซ้ายเข้าซอยเข้ามาอีกประมาณ 400 เมตร ก็จะถึงเฮือนชมดาวเคียงดอย เฮือนชมดาวเคียงดอยเป็นที่พักโฮมสเตย์เล็กๆ แต่บรรยากาศมองเห็นวิวดอยหลวงเชียงดาวและดอยนางได้แบบชัดเจนแบบใหญ่ๆเต็มๆ สวยงามมากๆครับ จุดและบริเวณละแวกนี้นั้นน่าจะเป็นจุดที่สามารถชมวิวดอยหลวงและดอยนางได้สวยและชัดเจนที่สุดในอำเภอเชียงดาวแล้วครับ เราเดินทางมาถึงที่พักกันแล้ว เดี๋ยวเราไปชมห้องพักกันครับ เดี๋ยวเรามาชมห้องพักกันครับ เข้ามาตรงนี้มีเป็นโซนของ living ครับ มีโซฟา มีโต๊ะให้ แล้วก็ชมตรงนี้ครับ ดูทีวี รวมไปถึงสามารถนั่งไปแล้วก็ชม ดอยหลวงด้านนอกได้ด้วยครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูภายในก่อนครับ ถัดมาตรงนี้ก็เป็นเตียงนะครับ เตียงใหญ่เลยครับ 6 ฟุต นอนดูทีวีได้สบาย ตรงนี้มีชั้นวางของเล็กๆครับ ถัดมาตรงนี้มีเป็นราวแขวนเสื้อนะครับ แล้วก็มีเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง นี่ครับ โต๊ะเครื่องแป้งมีไดร์เป่าผมให้ครับ แล้วก็นี้เป็นผ้านะครับ มีพวกคัตเติ้ลบัดให้ เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำครับ ห้องน้ำนั้นก็จะเป็นโซนชักโครกนะครับ แล้วก็มีผ้าครับกั้นโซนแห้งโซนเปียก แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่างนะครับ มีกระจก ห้องนี้ก็ที่เฮือนชมดาวเคียงดอยครับ เฮือนชมดอยเคียงดาว ใช่แล้วครับ เฮือนชมดอยเคียงดาวครับ ที่อำเภอ เชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ครับ ก็จะได้วิวตรงนี้เลยครับ วิวดอยหลวงครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายดอยหลวงแล้วก็ด้านขวาเป็นดอยนางนะครับ อันนี้เป็นแบบบ้านหลังเล็กนะครับ นี่ครับ วิวดอยหลวงกับดอยนางครับ อยู่ที่ระเบียงตรงนี้เลยครับ ก็สามารถนั่งชิลๆชมได้สบายครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นแบบบ้านหลังใหญ่นะครับ
มา8คน
ไฮไลท์ของเฮือนชมดาวเคียงดอยแล้วก็เป็นไฮไลท์ของอำเภอเชียงดาวก็คือการได้มานั่งชมวิวดอยหลวงและดอยนางช่วงพระอาทิตย์ตกครับแสงและสีบอกได้เลยครับสวยงามมากและบวกกับบรรยากาศอันสงบของอำเภอเชียงดาวแล้วสุดโรแมนติกเลยครับโรแมนติกมากๆโรแมนติกจริงๆครับ ห้องพักที่แอดมินจองมาก็เป็นเฮือนผอดอยนะครับเป็นบ้านพักหลังเล็กครับแต่ภายในนั้นไม่เล็กเลยครับกว้างขวางมากมีที่จอดรถส่วนตัวอยู่ด้านล่างด้วยครับแล้วก็มีระเบียงครับชมวิวดอยหลวงเชียงดาวอยู่หน้าบ้านทีวีภายในห้องก็เป็นสมาร์ททีวีนะครับมาพร้อม Netflix ครับแล้วมี Wi-Fi ให้ด้วยครับนั่งดูซีรีส์ได้ยาวๆเลยครับสำหรับ2ท่านนั้นห้องนี้ราคา 1,400 บาทพร้อมอาหารเช้าเสิร์ฟหน้าระเบียงห้องเลยครับ
มาดูบรรยากาศยามเช้าครับ นี่ครับหมอก คุมดอยหลวงเชียงดาวเลยครับ อากาศประมาณ 16 องศานะครับ เดี๋ยวเรามาดูอาหารเช้ากันครับ เป็นข้าวต้มหมูนะครับ แล้วก็มีไข่ต้มครับ มี แตงโมให้ แล้วก็ กระเทียมเจียวครับ เครื่องปรุง เดี๋ยวนั่งทานไปแล้วก็ชมวิวดอยหลวงในยามเช้าครับ ช่วงเช้าก็ยังเป็นหมอกๆอยู่นะครับ นี่ครับ ดอยหลวงกับดอยนางครับ นี่พูดออกมาก็มีควันเลยนะครับเนี่ย ประมาณ 10 กว่าองศาครับ เดี๋ยวขอตัวทานข้าวก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็กลับถึงที่พักแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราให้มาดูครับวิว ดอยหลวงเชียงดาวครับ นี่ครับ มานั่งชมวิวนี่แหละครับ หากมาพักก็ พลาดไม่ได้เลยนะครับวิวนี้ นี่ครับ ซ้ายมือดอยหลวง ขวามือดอยนางครับ แสงอาทิตย์ที่ลับขอบฟ้า โอ้โห งดงามจริงๆครับ มาพักนี่ ต้องรีบกลับเข้าที่พักก่อนช่วงประมาณนี้นะครับ 6 โมง ก่อนที่แสงจะลับขอบฟ้าครับ วิวดอยหลวงเชียงดาว สุดยอดจริงๆครับ ที่เฮือนชมดาวเคียงดอย
นอกจากบ้านพักหลังเล็กที่แอดมินพักแล้วก็จะมีบ้านพักหลังใหญ่ด้วยนะครับ ช่วง high season ตุลาคมถึงกุมภาพันธ์4ท่านราคา 3,500 บาท ท่านต่อไปท่านละ 500 บาท ถ้าไม่ใช่ช่วง high season 3ท่านราคา 2,500 บาท ท่านต่อไปราคา 500 บาท บ้านพักหลังใหญ่รองรับได้เป็น 10 ท่านเลยครับ ราคาก็จะรวมอาหารเช้าแล้วนะครับ ที่เฮือนชมดาวเคียงดอยเจ้าของที่พักก็ใจดีมากครับ
อาหารเช้าวันที่2นะครับ ก็จะมีเป็นข้าวต้มครับ แล้วก็เป็นยำกุนเชียงไข่เค็ม มีไข่เจียวให้ แล้วก็ ผักบุ้งไฟแดงครับ พี่เจ้าของนั้นกลัวเราเบื่อนะครับ เพราะเราพัก2คืน เมื่อวานเป็นข้าวต้มครับ วันนี้เลยเป็นข้าวแล้วมีกับข้าว แล้วก็ทานไปก็ชมวิวดอยหลวงไปครับ เดี๋ยวขอตัวทานข้าวก่อนนะครับ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เที่ยวไทยกันก็ได้พามารีวิวที่พักโฮมสเตย์เล็กๆ แต่บรรยากาศไม่เล็กครับ บรรยากาศสุดยิ่งใหญ่ในอำเภอเชียงดาว ที่เฮือนชมดาวเคียงดอย ที่แอดมินบอกเลยครับ บรรยากาศยังตาตึงอยู่ในใจไว้มีโอกาสต้องไปอีกครับ สำหรับคลิปหน้าเที่ยวไทยกันเราจะพากันไปที่ไหน อย่าลืมติดตามนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเที่ยวไทยกันและเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ